ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยมที่ติดตามรับฟังเป็นประจำเป็นประจำ ก็คงจะ เปิดวิทยุมารอ รับฟังอยู่แล้วนะ ในช่วงที่ผ่านมาอาตมาก็ได้นำ เรื่อง ของ สวรรค์ เทพบุตรเทพธิดา ที่ได้รับ ผลของบุญที่ตัวเองเคยทำเอาไว้ในชาติก่อนๆสมัยที่เป็นมนุษย์ ซึ่งตัวเองก็เคยรักษาศีลบ้างเคยให้ทานบ้าง เมื่อ หลังแต่ตายเพราะกายแตก เขาก็ได้ เกิดในโลกของสวรรค์ได้รับสมบัติอันเป็นทิพย์มากมาย ซึ่งญาติโยมก็คงจะ ติดตามรับฟังได้รับความรู้ความเข้าใจเห็นอานิสงส์ของ การให้ทานของการรักษาศีล คิดว่าก็คงจะ พอสมควรนะโยมสำหรับเรื่องของ สวรรค์ที่เรียกว่าสักขกถานะ พระองค์จะทรงแสดงสักขกถา คือสวรรค์เนี่ย หลังจากแสดงศีลจบไปแล้วนะดัง ดังพระธรรมเทศนาใน อนุบุพพิกถาโยมอนุบุพพิกถาเนี่ย การแสดงธรรมะไปตามลำดับคือแสดงทานแสดงศีลแสดงสวรรค์โทษของกาม อานิสงส์ของการไม่ติดในกามแล้วก็อริยสัจสี่นะ พระองค์จะจะแสดงธรรมะ ในลักษณะอย่างนี้ บ่อยมากโยมเรียกว่า บุคคลที่บรรลุธรรมะเพราะได้ฟังอนุบุพพิกถานี่นับจำนวนไม่ได้เลย อาตมาจึงได้นำ อนุบุพพิกถาเนี่ยมาบรรยายให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังตั้งแต่เรื่องของทานมาแล้วนะ เรื่องศีลนี่ก็เรื่องของสวรรค์ ทีนี้ใน วันนี้ในช่วงนี้อาตมาก็จะ ให้ญาติโยมได้ฟัง อา อาทีนวกถาโยมกถาว่าด้วยโทษของกามนะ โทษของกามในที่นี้ก็คือ โทษของ อา รูปก็ดีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละโยมหรือไม่ก็ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ย โดยมากกามในที่นี้ก็หมายถึงกามของมนุษย์แล้วก็กามของพวกเทวดา นะ กามของมนุษย์คืออะไรโยมกามของมนุษย์ ก็ได้แก่ วัตถุข้าวของเครื่องใช้ ต่างๆที่เป็นวัตถุกามนะ ซึ่ง ที่พวกเรา แสวงหากันทุกวันนี้โยมนะ แล้วก็กามของพวกเทวดา นั่นคือสมบัติอันเป็นทิพย์จะเป็นอายุทิพย์วรรณะทิพย์ สุขทิพย์อะไรทิพย์ทิพย์ก็แล้วแต่เถอะโยม สิ่งนั้นก็เรียกว่ากามเหมือนกันแต่ว่าเป็นกามอันประณีต เป็นกามอันประณีตที่เกิดจากบุญอันประณีตนะนะ ทำไมพระองค์จึงทรงแสดงเรื่องโทษของกามโยมเพราะว่ากามทั้งหลายนั้นเป็นของไม่เที่ยง <laughs> กามเป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่แน่นอนนะเป็นเหตุให้ ติดอกติดใจแล้วก็ ลุ่มหลงเกิดฉันทราคะ ความอยาก เมื่อเกิดความอยากก็คือตัณหาก็ต้องมีการแสวงหาเป็นต้นนะ นะ อย่างกามของมนุษย์ ที่เกิดจากบุญ เกิดจากบุญคือทานเกิดจากบุญคือศีลเนี่ย ก็คือรูปสวยโยม ได้รูปสวยได้เสียงเพราะได้กลิ่นหอมได้รสอร่อย ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้บริวารได้ชื่อเสียง ได้โภคทรัพย์ เหล่านี้เช่นเกิดในตระกูลสูง ก็ดีเกิดมามีอำนาจวาสนาก็ดีเกิดมาในตระกูลที่มีโภคะก็ดี หรือ เกิดมาหน้าตาผิวพรรณดีก็ดีส่วนเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นกามของมนุษย์ ที่เกิดขึ้นเพราะการให้ทานแล้วก็การรักษาศีล แต่กามเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงโยมไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ไม่ถาวรเป็นเหตุให้ หมู่สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้น ลุ่มหลงมัวเมาติดอกติดใจ ไม่ใช่ หนทางแห่งความพ้นทุกข์ ที่พระองค์ทรงตรัส ใน ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะว่ากามเนี่ย แม้จะเป็นกามคุณของมนุษย์ ก็ตามกามคุณอันเป็นทิพย์ของพวก เทวดาก็ตาม มันก็ยังเป็น ฮีโนเป็นของต่ำทรามโยม กามนี้เป็นของต่ำทรามนะ คัมโมเป็นของชาวบ้านโยม ปุถุชนิโกเป็นของชนชั้นปุถุชน อนาริโยไม่ใช่ของพระอริยเจ้า อนัตถสันหิโตเนี่ยไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยกามทั้งหลายไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะ อันนี้ เรียกว่าแสดงโทษของกามนะ แต่ทีนี้ โทษของกามที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้โดยตรงเนี่ยก็มีอยู่หลายสูตรมากในพระไตรปิฎกเนี่ยมีอยู่หลายสูตร อาตมาก็จะ เลือกเอาสูตรที่ญาติโยมพอฟังเข้าใจนะ ใน ในบางสูตรนะมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟัง ตอนที่ว่าด้วย อาทีนวกถาโยม กถาว่าด้วย โทษของกามนะวันนี้ญาติโยมก็ เรียกว่าฟัง เรื่องสวรรค์มานานพอสมควรนะ อานิสงส์ของการ ให้ทานรักษาศีล ได้รับวิบาก ได้รับอานิสงส์ น่าชื่นชมยินดีอย่างไร ทีนี้โยมมาฟังโทษของมันบ้างล่ะ โทษของสวรรค์ล่ะจะเป็นยังไงนะ โทษของกามคุณ อันเป็นทิพย์หรือว่ากามคุณของมนุษย์ แต่ในช่วงแรกนี้ญาติโยมก็ ฟังโทษ ของกามที่เป็นของมนุษย์ก่อนนะ ว่าพระองค์จะทรงแสดงโทษของกามไว้ว่าอย่างไรญาติโยมก็ ติดตามรับฟังได้เลย อาตมาเลือกเอาใน มหาทุกข ขันธสูตรนะโยม มหาทุกขขันธสูตรอยู่ใน พระไตรปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสนะโยม เป็น พระสูตรขนาดกลางไม่ยาวนักไม่สั้นนัก ญาติโยมลองฟังดูมหาทุกขขันธสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแลภิกษุมากรูปด้วยกันในตอนเช้านุ่งแล้วถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถี ภิกษุ เหล่านั้นต่างมีความคิดร่วมกันว่ายังเช้าอยู่นัก อย่าเพิ่งเข้าไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถีเลย ทางที่ดีพวกเราควรเข้าไปยังอาราม ของพวก ปริพาชกอัญญเดรถีเถิด ดังนี้แล้วต่างก็มุ่งตรงไปยังอารามของพวกปริพาชกอัญญเดรถี ครั้นแล้วได้สนทนาปราศัยกับพวกปริพาชกอัญญเดรถีเหล่านั้นครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อันนี้ภิกษุทั้งหลายก็ ยังไม่ถึงเวลาบิณฑบาตนะโยมนะเข้าไปเที่ยวชม อารามของนักบวชนอกศาสนาบ้างโยมคือพวกปริพาชกอัญญเดียรถีเนี่ย ทีนี้ เมื่อนั่งณที่ควรส่วนขั้นหนึ่งแล้ว พวกปริพาชกอัญญเดียรถีเหล่านั้นก็ได้กล่าวกะ ภิกษุผู้นั่งณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งว่าดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย พระสมณโคดมบัญญัติ ข้อควรกำหนดรู้กามได้ แม้พวกข้าพเจ้าก็บัญญัติ ข้อควรกำหนดรู้กามได้ พระสมณโคดมบัญญัติข้อความกำหนดรู้รูปได้แม้พวกข้าพเจ้าก็ บัญญัติข้อควรกำหนดรู้รูปได้ พระสมณโคดมบัญญัติข้อความกำหนด พระสมณโคดมบัญญัติข้อควรกำหนดรู้เวทนาได้แม้พวกข้าพเจ้าก็บัญญัติข้อควรรู้ ข้อควรกำหนดรู้เวทนาได้ ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายในเรื่องนี้อะไรเล่าเป็นข้อวิเศษเป็นผลที่มุ่งหมายหรือกระทำให้ต่างกันระหว่างพระสมณโคดมกับพวกข้าพเจ้า เช่นการแสดงธรรมกับการแสดงธรรม อนุสาสนีกับอนุสาสนี เออโยมอันนี้พวก นักบวชนอกศาสนาเขาก็คิดเปรียบเทียบนะระหว่างลัทธิของเขากับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย อันนี้เขาก็พูดไปเพราะทิฏฐิความเห็นของเขาที่เขายังไม่ ไม่รู้คุณตามเป็นจริงของพระพุทธเจ้านะ ถ้าจะมองอีกทีหนึ่งก็คือว่าเอา อ่า ฝุ่น เอาฝุ่นเม็ดเล็กๆไปเทียบกับขุนเขาเสเนรุนะโยม หรือว่าเอาแสงหิ่งห้อยไปเปรียบเทียบกับ แสงพระอาทิตย์ เอาหยดน้ำหยดเดียวไปเทียบกับน้ำในมหาสมุทรซึ่งเทียบกันไม่ได้เลยแต่เขาก็ไม่รู้เพราะว่า เขาไม่เคยเข้าไปฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าไม่เคยเข้าไปสนทนา เขาก็เกิดทิฏฐิมานะ ขึ้นมาว่าตัวเขาเองก็รู้เหมือนกับพระพุทธเจ้านะโดยเฉพาะเกี่ยวกับ การกำหนดรู้กามทั้งหลายเนี่ยนะเขาก็แสดง วิธีการกำหนดรู้กามเหมือนกันนะพระพุทธเจ้าก็แสดงวิธีกำหนดรู้กาม พระพุทธเจ้าแสดงวิธีกำหนดรู้รูปเขาก็แสดงวิธีกำหนดรู้รูปได้เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่เขาจะกำหนดได้หรือไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เขาเข้าใจว่าเขากำหนด เขามีวิธีในการกำหนดรู้ กามรู้รูปรู้เวทนาเหมือนกับที่ พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินะ ทีนี้ ต่างฝ่ายก็ต่างมีการ บัญญัติไว้อย่างนี้ความแตกต่างกันอะไรจะมีล่ะ ระหว่างพวกเขากับพระพุทธเจ้านะ พวกเขาก็แสดงธรรมพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรม พวกเขาก็ตามสอน พระพุทธเจ้าก็ตามสอนนะคำว่าอนุสาสนีเนี่ยคือตามสอนโยม นะ ก็ไม่ต่างอะไรกันเลยระหว่างลัทธิ ของพวกเขากับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเออโยม <laughs> ทีนี้ ภิกษุเหล่านั้นไม่ยินดีไม่คัดค้าน คำที่พวกปริพาชกอัญญเดียรถีเหล่านั้นกล่าวแล้ว ครั้นแล้วลุก จากที่นั่งหลีกไปด้วยคิดว่าเราจักทราบข้อความแห่งภาษิตนี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของพระในสมัยก่อนนะ โดยมากเวลาเขาไป นั่งสนทนา เกี่ยวกับลัทธิคำสอนความเห็นของนักบวชนอกศาสนาในแต่ละลัทธิเนี่ย ถ้าความเห็นไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยภิกษุทั้งหลายก็จะไม่ยืนยันนะโยม โดยมากจะไม่ยืนยัน ว่าถูกหรือว่าผิดอะไรอย่างนี้นะส่วนมากเขาจะวางใจเป็นกลางนะวางใจเป็นกลาง นอกจากว่าเขาจะ มากล่าวตู่พระพุทธเจ้าโดยตรง หรือว่ามา คือว่าเมื่อกล่าวตู่พระพุทธเจ้ากล่าวตู่คำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสอย่างนั้นเนี่ยภิกษุก็จะกล่าวแก้นะ แต่ถ้าเขาแสดงเป็นกลางๆในลักษณะอย่างนี้ซึ่งซึ่งมีหลายครั้งหลายสูตรนะ ที่พวกอัญญเดียรถี นักบวชนอกศาสนาเนี่ยเขาจะแสดง ทิฏฐิลัทธิของเขาเป็นกลางๆ ภิกษุจะไม่คัดค้านโยม อันนี้ก็เป็นข้อดีว่าความทะเลาะ ก็ไม่เกิดขึ้นนะโยมนะ ความทะเลาะที่จะเอาชนะ เพื่อให้ต่างฝ่าย ต่างยอมรับทิฏฐิความเห็นของตัวเองก็ไม่เกิดขึ้น นะตรงนี้ก็เหมือนกันภิกษุก็ไม่ยินดี ไม่ยินดีคือว่าเห็นด้วยไม่ยินร้ายคือไม่เห็นด้วยอย่างนี้ ก็จะมาทูลถามพระพุทธเจ้า ว่า คำพูดของพวก ปริพาชก อัญญเดียรถีที่เขาพูดอย่างนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรจะถูกไหมว่า พระพุทธเจ้ากับเขาน่ะไม่ต่างกันเลยเนี่ยจะถูกไหม ก็ตั้งใจจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะ ทีนี้วาทะอัญญเดียรถี ครั้งนั้นแลภิกษุเหล่านั้น เที่ยวบิณฑบาตไปในพระนครสาวัตถี กลับจากบิณฑบาตในเวลาปัจฉาภัตแล้ว ปัจฉาภัตได้คือฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วโยม เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอประทานพระวโรกาสเช้าวันนี้ พวกข้าพระองค์นุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถี พวกข้าพระองค์ต่างมีความคิด ร่วมกันว่ายังเช้าอยู่นัก อย่าเพิ่งเข้าไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถีเลย ทางที่ดีพวกเราควรเข้าไปยังอารามของพวกปริพาชกอัญญดิรถีเถิด พวกข้าพระองค์ต่างก็มุ่งตรงไปยังอารามของพวกปริพาชกอัญญเดรัจฉี ครั้นแล้วได้สนทนาปราศัยกับพวกปริพาชกอัญญเดียรถีเหล่านั้นครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พวกปริพาชกอัญญเดียรถีเหล่านั้นได้กล่าวกับพวกข้าพระองค์ผู้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งว่าดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย พระสมณโคดมบัญญัติข้อควรกำหนดรู้กามได้แม้พวกข้าพเจ้าก็บัญญัติข้อควรกำหนดรู้กามได้ พระสมณโคดมบัญญัติข้อควรกำหนดรู้รูปได้แม้พวกข้าพเจ้าก็บัญญัติข้อควรกำหนดรู้รูปได้ คือทั้งหมดเลยนะโยมนะ ทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดเลยนะว่าภิกษุทั้งหลายไม่ ยินดีไม่คัดค้าน ก็คิดว่าเหตุนี้ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็คงจะแสดงธรรมนะก็มาทูลพระพุทธเจ้าดังที่ญาติโยมได้ฟังมาว่า ภิกษุมาทูลพระพุทธเจ้าแล้วก็ กราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบทั้งหมดเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกปริพาชกอัญญเดรัจฉีผู้มีวาทะอย่างนี้นะ พวกเธอพึงกล่าวแก้อย่างนี้ว่านะคือว่าถ้ามีการสนทนากันรอบใหม่นะ เธอเนี่ย ไปกล่าวแก้ พวกปริพาชกอัญญเดียรถีเหล่านั้นว่าอย่างนี้นะ ว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุ ก็อะไรเล่าเป็นคุณอะไรเล่าเป็นโทษ อะไรเป็นการถ่ายถอนกามทั้งหลาย อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นการถ่ายถอนรูปทั้งหลาย อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นการถ่ายถอนเวทนาทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ปริพาชกอัญญเดียรถีถูกพวกเธอถามอย่างนี้จักไม่พอใจเลย และจักต้องคับแค้นอย่างยิ่งข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะข้อนั้นมิใช่วิสัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เคยเห็น ผู้เราไม่เห็นผู้ที่จะพึงยังจิต ให้ยินดี ด้วยการพยากรณ์ปัญหาเหล่านี้ ในโลก เป็นไปกับด้วยเทวโลก มารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์ เป็นไปด้วยกับสมณะ พราหมณ์เทวดาและมนุษย์ เว้นไว้แต่ตถาคต หรือสาวกของตถาคต หรือมิฉะนั้นก็ ฟังจากนี้ อืมโยมอันนี้เป็น เป็นความเข้าใจชัดเจนถึงเหตุผลโยมเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด เรียกว่า รู้รอบเลยโยม รู้รอบถึงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับ กามนะ ปริพาชกเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ แต่เขาไม่สามารถที่จะ รู้รอบด้วยปัญญาอันยิ่งของเขาเพราะว่า เขาไม่ได้ตรัสรู้โยมเขาเพียงแค่ตรึก ว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าพระพุทธองค์เนี่ย ทรงรู้อย่างละเอียดเลยว่า อะไรเป็นคุณ โยมอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษ ทีนี้ อะไรเป็นการถ่ายถอน คุณของกามเป็นอย่างไร โทษของกามแล้วก็ การถ่ายถอนกามเป็นอย่างไร คุณโทษของรูปแล้วก็ การถ่ายถอนรูป คุณโทษเวทนาการถ่ายถ่ายถอนเวทนา เนี่ยพระองค์ทรงทรงรู้รอบนะ ถ้าจะถามโยมว่าอะไรเป็นคุณของ รูปอะไรเป็นโทษของรูปแล้วจะ ถ่ายถอนรูป จะถ่ายถอนอย่างไรเนี่ย พวกเราก็คงจะตอบไม่ได้นะ เพราะไม่ใช่วิสัยโยมไม่ใช่วิสัย ของบุคคลอื่นนะ พระองค์ได้ทรง ตรัสว่าเนี่ย นะ พระองค์ยังไม่คือไม่เห็นผู้ใดที่จะพยากรณ์ปัญหาเหล่านี้ ได้ดีเท่ากับพระพุทธเจ้าว่า อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นเครื่องสลัดออกของกามเนี่ย นอกจากพระพุทธเจ้านะโยมนะ หรือไม่ก็สาวกของพระพุทธเจ้า หรือไม่ก็บุคคลคนหนึ่งที่ฟังจากพระพุทธเจ้าแล้วไปตอบไปพยากรณ์เนี่ย นะถ้าไปถามอย่างนี้กับพวกปริพาชกนะ พระองค์ก็ได้ทรงตรัสว่าปริพาชกจะต้อง อึดอัดแน่นอนนะอึดอัดตอบไม่ได้ไม่พอใจเพราะว่า ตัวเองไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้เลยว่า จะตอบปัญหาเหล่านี้อย่างไร ดูก่อน ภิกษุ ทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นคุณของกาม นะกามก็มีคุณอยู่นะโยมเป็นกาม ของมนุษย์ หรือว่าเป็นกามของพวกเทวดานะกามของมนุษย์ก็คือ เนี่ยเดี๋ยวโยมฟังดูกันแล้วกันเนี่ยก็มีคุณแอบอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อเปรียบเทียบกับโทษแล้วเนี่ย โทษมากกว่าคุณโยมนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามคุณห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉนคือรูป ที่พึงรู้แจ้งด้วยจักษุ น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ น่ารัก ประกอบด้วยกามเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด รูปสวยโยม รูปสวย ดูแล้วน่าชื่นใจ <laughs> ดูแล้วอิ่มใจดูแล้วมีความสุขใจ เมื่อเปรียบเทียบกับรูปที่ไม่สวย รูปที่ไม่ดีนะ การที่รูปสวยเนี่ย ก็เป็นเป็นคุณของกามอย่างหนึ่งนะโยม อาจจะเป็นเหตุให้ เกิดคุณงามความดีได้ในบางอย่างนะแต่ว่าตรงนี้ท่านหมายถึง มันเป็นคุณของกามอย่างหนึ่งคือรูปสวยเนี่ยโยม เดี๋ยวอย่างไรญาติโยมติดตามรับฟังเรื่อง คุณของกามและก็โทษของกาม ในวันต่อไปนะวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมนะ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร